ครับ สำหรับกลุ่มโจรกลุ่มนี้ก็ใช้ชื่อ ของคุณโจรกฤษณะ เที่ยวสร้างปัญหาปล้นที่โน่นจี้ที่นี่ สร้างความเดือดร้อนให้กับขุนโจรกฤษณะตัวจริง มาแล้ว
ลากองลากอง ยืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปเจรจาเฮ้ย นี่เจ้าหัวเราะเหรอ
ใช่ยิ่งใหญ่ไงรู้จักไหมกูใครรู้จักไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
กูเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดากูเนี่ยเว้ยขุนโจรกฤษณะ
เอาละที่เรามาวันนี้ต้องการปราบขุนโจรกฤษณะไม่ทราบว่าบุรุษที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราเป็นใคร
ฟังให้ดีนะไอ้น้อง กูเนี่ยแหละขุนโจรกฤษณะ
สามหาว กล้าพูดแบบนี้กับเรา
ทำไม
มึงชื่ออะไรเนี่ย
มันบ้าหรือวะ
มาบอกดิพี่ครับไอ้นี่ชื่อกฤษณะครับ
ว้าย ขุนโจรกฤษณะพระเจ้าค่ะ
เอ้าเจอตัวมาแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว
พูดมา
มึงพูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเราเข้าไปเจรจาเองขนุน
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไงวะเนี่ย
<laughs>
เขาเรียกว่าย่างสามขุม
แค่นี้มันก็หวาดกลัวกูแล้วขนุน ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
เอาเลย
เจ้าคิดผิดนะ
ทำไมวะ
ที่จะมาสู้รบ กับเราอัศนัย เฮ้ยไอ้ขุนโจรกฤษณะ เจ้าลองมองดูเราให้ดีสิวะ
ทำไม
มองเราให้ดี
กูมองอยู่
และเจ้าจะรู้ว่า เราอัศนัยเนี่ยไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่ธรรมดาไงวะ
ถามก่อน
เฮ้ยไอ้หนู
เฮ้ย
เป็นไรไม่รู้
เป็นไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วมาชักอะไรตอนนี้เรา อายเขาไหมเนี่ย
ไปตกลงกับมันก่อนขนุน
เฮ้ย
มึงว่าไง
ระหว่างการต่อสู้เนี่ยพระเจ้ากูชักเนี่ยอย่าซ้ำนะ
อ่ะ
เห็นไหม
กง
ไอ้โจ๊ก
มันหนีจน นึกว่ามันหนีไปซะแล้ว
เฮ้ย
เข้ามา
แล้วราชบุตรอัศนัยก็สู้กับขุนโจรกฤษณะตัวปลอมครับ
เฮ้ย
อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
เฮ้ย
นี่คนเดียวพอโอ้โห
มึงจะเอายังไงเนี่ย
โอ้โห
เข้ามา เฮ้ย
เฮ้ยอย่าชักอย่าชักอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
เข้ามา
แหม
ถูกแล้วโอ้
เฮ้ย
ไป เฮ้ย เฮ้ยพวกเรานี้
โอ้โห ไอ้พวกนั้นตกใจครับคิดว่าระเบิดจริงเลยครับ ที่ไหนได้ครับ ก็จริงครับไอ้หนุนตายด้วยระเบิดตัวเองครับพี่น้อง
ไปไหนกันหมดแล้ว ไอ้คุณโจรกฤษณะ
ตายจริงเปล่าลองแย่หรือตายจริงเปล่า
ขนุน ขนุน หนุน หนุน มานอนอะไรตรงนี้เนี่ย
ไปโดนหลวงฤทธิ์
หนูนี่ลือชาเหรอ
ฤทธิ์สีดวง
ขนุน
พระเจ้าค่ะ
ทำอะไรลงไปเนี่ยฮะ
ช่วย
จะไปช่วยมันทำไมคุณโจรกฤษณะ
ช่วยพระองค์
ขนุนไม่เห็นหรือไง เราอัศนัยกำลังจะ ตัดหัวไอ้กฤษณะเลย
ตอนไหน ตัดตอนไหน
ไม่เข้าเรื่องเลยขนุนจะไปช่วยพวกโจรมันทำไม มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มันจะ
แป๊บนี่
ตัดไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้คุณโจรกฤษณะ
โอ้โห
แป๊บ
เฮ้ย
ถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ยไอ้คุณโจรกฤษณะมึงยกพวกกลับบ้านสิวะ
มาเลย
เฮ้ยใครท้าเลย เจ็บใจ จะฆ่าเสด็จพี่อันตรายได้อยู่แล้วเชียว เป็นเพราะไอ้ขนุนแท้ๆเลยไอ้ขนุนมาช่วยไว้ จะขอสาบานต่อหน้าฟ้าและหน้าดิน หากไม่ฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันยืน ยังไงมันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนรีบนั่งเดี๋ยวตายตายไวไม่ดี
และคอยดูนะ ถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนั่งยังไงมันก็ต้องตาย
ไอ้หนุนทรงพระนอน
และคอยดูนะ ถ้าหากฉันเจอไอ้ขนุนที่ไหน แม้แต่มันนอนยังไงมันก็ต้องตาย
นั่งหรือนอนก็ตายเอาจัดการมันก่อนเลยครับ โอ้โห
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย กูต้องร้อง
อะไร
โอ้โหอะไรคาเลยเนี่ยไอ้เต๋า
แชมป์คนเยอะด้วยแชมป์คน
ไม่คาได้ไง
เฮ้ยไอ้เต๋าคนเยอะว่ะ
เยอะ
อะไร
คนเยอะมานี่
ฮะ
คนเยอะอายเขาจะเปลี่ยนกล้องนี่ก่อนแว่นก่อน
โอ้โห
มึงจำกูไม่ได้หรอก
มึงใส่แว่นดำก็ดีเลย
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เอาอะไรอาจารย์
นี่มันติด
อะไรติด
นี่มีดมันติดแล้วกูจะเดินยังไงเล่า
ก็เดินหนีไปที่
มึงนี่ตลกไม่รู้เรื่องเลย
เอา
มึงรู้ไหมเนี่ยวันนี้เล่นยุทธยาใกล้ๆ
ทำไมอะ
เดี๋ยวลิเกเลิกกูจะไปเที่ยวต่อ
เที่ยวไหน
นู่นไหนยุทธยาในตัวเมือง กูนัดกันไว้แล้ว
ไปทำไมตัวเมืองมาไปดงกล้วยดงกล้วย
เดี๋ยวนี้ดงกล้วย
ดงกล้วย
ดงพูดไงดงกล้วย
ฮะ
พูดยังไงดงกล้วย
พี่มาเที่ยวปะคะ
กู ไปเที่ยวกูนัดกันไว้แล้ว
เออสนุกแน่คืนนี้สนุกแน่
มึงจะพูดตัวเหมือนเลย เดี๋ยวกูนัดกันไว้แล้วเออกูนัดกันไว้แล้ว
เออ นัดใครบ้าง
โอ้โหนี่บอกมึงตรงกันนะนี่
เออ
ไอ้เอส
โอ้โห
ไอ้ปาร์ค
ว้าว
ไอ้เบล
โอ้โห
ไอ้บิ๊กแหมทำไมไม่รู้มึงกับคนขับรถ
ได้ ไป
เฮ้ย
ไปไปไป
ออกให้กูก่อนไป
เออ
เออ เต๋าดีนะเว้ยเออเต๋าเฮ้ย คนเยอะกูอายเนี่ยกูไปกูเนี่ย
ผมรู้สึก
เอาดีเต๋าออกช้าๆไม่ต้องรีบเต๋าไปเรื่อย เออโอเค
เออ เป็นไง
กูไม่ไปละ
ทำไม
สบายตัวแล้ว
โอ้ย แล้วอย่าลืมเอาดาบมาใส่กล่องนะที่ไปจะเอากลับบ้านอีก ไอ้นี่ไม่รู้ไปติดดาบมาดูไป
ฝากไว้ก่อน
พระองค์
เยี่ยม
พระองค์
ไปหรือยัง
ไปแล้ว
แน่นะ โอ้ย ใครจะไปรู้
ออกมาออกมามันไปกันหมดแล้ว
อุ้ย ขนุนช่วยหน่อย ติดไปเรื่อย ขนุนช่วยหน่อยแล้ว ขนุน ติดนั่นติดนี่ไปเรื่อย โกรธอะไรกับขนุน
เหนื่อยแล้วนะ
มานี่ก่อนแล้ว
เหนื่อย
หมายความว่าตอนนี้เนี่ยเราอัศนัย ชนะศึกขุนโจรกฤษณะแล้วใช่ไหม
ใช่
ดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินทางกลับแผ่นดินโยนกนำชัยชนะนี้ไปกราบทูล ให้พระบิดาท่านได้รับรู้ซะก่อน
ได้เลย
ท่านจะได้หายห่วงแล้วก็เดี๋ยวขนุนน่ะช่วยเตรียมทองไว้หีบหนึ่งด้วยนะ
เตรียมไว้ทำไมอ่ะ
อ้าวก็วันนี้เนี่ยเราอัศนัยจะเดินทางเข้าไปดินศรีรัตนา ไปพบกับ พระกุมารดานีไง
อ๋อ ไปเจอพระ